โอ้โห โคตรสวยเลย วิวมันสวยจริงๆ โอ้ดูดิ เราอยู่ที่สะพาน แหล่งโอโซน ชั้นดี ต้องสะปันนะครับนี่ ดู บรรยากาศโอ้ย โคตรสวยเลยอะ ดูใครพักแถวนี้นะสวยมากเลยเนี่ยมีลำธารมีน้ำมีอะไรเนี่ย นี่เล่นน้ำได้ด้วยมีปลาด้วยโอ้โหปลาตัวเบ้อเร่อเลย ดูดิดูดิเห็นปะ อือหือ ไป รถติดแล้ว รถติดเต็มแล้วครับตอนนี้ใครก็ต้องมาตรงนี้เราต้องจอดถ่ายรูปนะ โอ้ย สวยไหมมีน้ำตกเล่นได้นะน้ำอ่ะ นี่แหล่งโอโซนชั้นดีต้องที่สะปันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าหมู่บ้านห้วยหมีห้วยโทนกันนะครับ เส้นทางก็นี่แหละ ประมาณนี้ เราขอแซงหน่อยนะครับ โอ้โห มีแต่หิน โอเคเดี๋ยวไปดูข้างหน้าแล้วกัน ทางไปห้วยหมี สุดยอด นี่แค่เส้นทาง เอาเข้าเอ้ยออกมาจากหมู่บ้านสปันแป๊บเดียว นู่น นู่นโอ้โห ทางอะไรครับเนี่ยแล้วก็สวยเลย โอ้ย สวยมาก โอ้โหสวยจริงจัง โอ้โหส่วนมากทางขึ้นไปก็จะเป็นทางแบบว่าทางชาวบ้านอย่างเงี้ย ไป <coughs> ต้องฝึก balance ดีๆนะครับตรงนี้ โว้ บอกไม่ได้แล้วหนูเอ้ยเราต้องลูดอย่างเดียว ไป ไป โอ้
ไปห้วยไหนกันแน่
อดมันเลย
เมื่อกี้เขาบอกห้วยอะไร
ห้วย ห้วยหมี ห้วยหมีสวยห้วย แต่ห้วยโทนอ่ะมันก็จะ
สุดยอด
นอนห้วยหมี
เราให้หมี
ขึ้นห้วยหมีได้ไหม
รอถ่ายแบบนี้ตรงเนี้ย
งั้นขึ้นให้หมีเลย ตอนนี้เรามาถึงทางแยกไปห้วยหมีกับห้วยโทนนะครับเราจะไปทางไหนดีหรือเราจะไปนอนห้วยหมี หรือเราจะไปห้วยโทน โอ้ทางก็สนุกมากเลยตอนนี้
เนี่ยอ่ะ
ดูดิ
ดาวลอยอีกสี่กิโล
โคตรชันอะ จริงๆแล้วมันอยู่อย่างนี้เลยนะแบบ ชันอย่างนี้เลยอะ โอ้ย ไปแต่น่าจะนอนห้วยหมี
เนี่ยลานกลางเต็นท์อีกห้ากิโล มันน่าจะเป็นทางโค้งขึ้นอีก
ไป ตั้งหลักนะครับไป โอ้ก็ชัน โอ้ ชันมากแล้วก็สวยมาก
อ๋อนี่ไงมันแบบกลัวรถลงมา
อ่าแล้วก็มาพบกับทางดินอีกเช่นเคยนะครับผม ไป เดี๋ยวก็ค่อยๆไปแล้วก็ชมวิวชมเส้นทางไปด้วยกันนะครับ โอ้ถ้าทางอย่างนี้ก็สบายดิ ถ้าอย่างนี้นะ
ห้ากิโล
<laughs> ถ้าอย่างนี้ห้ากิโลก็ไม่หวั่น
แล้วเขาให้ขับรถครึ่งชั่วโมงทำไมไม่
ทางห้ากิโลครึ่งชั่วโมงนะครับทางเส้นทางเนี้ย ไม่ใช่ธรรมดานะ โอเคเดี๋ยวดูตรงช่วงต่อไป โอ้โหทุกคนเห็นเส้นทางไหมที่เราจะไป ขึ้นปึ๊บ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 มานี่ โอ้โหแล้วไปนู่นน้ำคูสุดๆอ่ะ โอ้ย ไป ไปกันต่อ ขึ้นไปแล้ว ซูมถึงปะ ไปตาเราละ สวยสุดๆสวยน้ำตาไหล โอ้ แต่หันมองวิวไม่ได้เลย ถ่ายอยู่ใช่ปะ โอ้ โอ้ ถ้าฝนตกนี่ไม่อยากจะคิดภาพเลย โอ้ ห้วยหมีคอฟฟี่แล้วนะ อันนั้นลานอะไรอ่ะ โอ้ทางโคตรมันเลย นี่อร่อย
ไม่มีใครตรงกลาง
เออ ตอนนี้ยังคนน่าจะยังเข้ามาไม่ถึงไง วันนี้วันอะไรล่ะ
วันอาทิตย์ ไม่มีคนมาแล้วอาทิตย์
จะนอนอันไหนดีนะ ครับ นี่เป็นหมู่บ้านห้วยหมีนะ นี่ตรงนี้เป็นหมู่บ้านห้วยหมี โอ้โหวิวโคตรสวยเลย ทางมายากเหมือนกัน นิดนึง ไม่นิดละ เยอะเลย
คนเดียวเหรอ
ครับ
คนเดียว
มามากับเพื่อนครับ
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวขอดูก่อน
อ๋อโอเค
อ่า
เคยเคยเคย เคยไปห้วยโทนไหม
ห้วยโทน
เคยไปไหม
ยังไม่เคยไปเลย
เออผมก็ไม่รู้เป็นไง
โอ้อ๋อพี่ก็มานอนเหมือนกันเหรอ
นี่ก็มาครั้งแรก ฮะ
มานอนเหมือนกันหรือเจ้าเจ้าของ
ไม่ใช่มานอนนี่แหละแต่ว่าเพิ่งมาครั้งแรกก็ยังดูข้อมูลอยู่ไม่รู้
อ๋อ แต่เขาบอกนอนเขาก็ว่าบอกให้มานอนที่ห้วยหมี ห้วยหมีน่าจะสวยกว่า
ก็มีคนบอกใช่ไหม
ใช่ ชาวบ้านที่เขาขับรถอะที่เขา ขับรถส่งห้วยหมีห้วยโทน
อ๋ออ๋อห้วยหมีสวยกว่าอันอันนี้ร้านหนึ่งร้านสองร้านสาม
เออครับ อันนี้ร้านหนึ่ง
อันหนึ่งเออ
ร้านสองอยู่นู่น
หรือแวะยังแวะไปแวะแวะยัง
ดาวลอย ดาวลอยยังไม่ได้แวะแล้วเข้ามาแวะอันนี้ก่อน
อ๋อนี่เพิ่งมาเหมือนกันเนี่ยผมก็ผมก็ลงรถรถ
ครับ
survey ดูอยู่
และตอนนี้ผมอยู่ที่ลานกลางเต็นท์ห้วยหมีวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิวกันนะว่ามัน น่ากางไหมสวยไหมไอ้สวยสวยหมดแหละ สวยทุกที่ แต่ว่าเราจะชอบแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย ไป ดู หนึ่งสองสาม โอ้ย โคตรสวยเลย แต่ต้องมาเห็นกับตานะถึงจะสวยจริง ดู สวยมาก นี่เรามาเจอพี่เขาขุดมัน พี่เขาไปตาก ไปตากหรือจะเอาไปกำแพงเพชรดีฮึเอาไปตากก่อน แล้วค่อยเอาไปขาย <laughs> โลละหกพันนะครับ
ค่อยไปกำแพง
นี่ พี่เอาเก็บคนเดียวเลย สุดยอด ไปเดี๋ยวเราก็ไปหาที่นอนก่อน
ถ้าเกิดขุดช้าเน่า
ยังหาที่ลงไม่ได้เลย สรุปลงที่ไหนกันดี
ลง ที่
อ่าง
อ่างอ่างอบนวด
เฮ้ไม่ใช่ เราอยู่เขาเราอยู่เขา
ไปอยู่บนเขานะครับ
เออ
จะไปอ่างอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำแล้วก็เล่นน้ำ
เล่นน้ำ
ไปเถอะไป
ไป
ไป อะไรเนี่ย
อ๋อที่เราเลยมา
สรุปเรากำลังตกลงกันว่าเราจะไปนอนที่ไหนนะครับ
เนี่ยดู
เรามาดูทางขึ้น ลานกางเต็นท์ดาวลอยนะครับ ถ้าในช่วงที่ฝนไม่ตกมันก็มาได้สบาย ถ้าฝนตกก็ปัด อย่างเงี้ยแหละไม่ได้อะ ไม่ได้ก็ไม่ได้ นี่เป็นไง สวย โอ้ได้วิวนี้ ยอด สวยจัด และตอนนี้เรามาถึงลานกางเต็นท์ ดาวลอยนะครับ นี่จะก่อสร้าง สุดยอด วิวสวยมากอะ ตรงไหนก็สวยหมดเลย อืม มีพนักงานต้อนรับมาแล้ว โอ้ สวยจริงจัง เตรียมกางเต็นท์ เรากางเต็นท์เราก็จะได้วิวนี้ สวยดิ สวย ได้เลย โอเคเราลองเลือกดูนะครับ ระหว่างทางครับเราก็เจอผู้คนชาวแคมป์เหมือนกันครับทักทายกัน นี่ก่อน มาเลย ไปสวัสดีสวัสดีทุกคน ทักทายกล้องหน่อยทักทายกล้องหน่อย โอ้นี่พนักงานต้อนรับนะครับที่ดาวลอย โอ้โอ้สวัสดีสวัสดีเราขอชมร้านหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปละ ไปละบ๊ายบาย ลานชมหมอกแคมปิ้งนะครับ ไปทางยากหน่อย โอ้ถ้าหน้าฝนนี่รู้เรื่องเลย โอ้ ไงวะเนี่ย สรุปเราได้ลานแล้วนะครับลานชมหมอก ชมหมอกแคมปิ้งนะครับโอ้โหดูรถเรา รถลอยฟ้าทุกคนโอ้ยสวยจัดนี่ต้องอย่างนี้ลานกางเต็นท์อะ ไม่รกไม่อะไรนะครับดูโล่งสบาย สบายตา เดี๋ยวเพื่อนเรากางตรงนี้ นี่เดี๋ยวเพื่อนเรากางตรงนี้สุดยอดเลยบ้านหลังนู้นอะ โอ้ นี่ สรุป สรุปเอาตรงนี้นะไอ้ด้า โอเค เราได้แล้ว เฮ้ยมีเฮ้ยน่ารักเฮ้ย โอ้โหมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วโอ้ย เดี๋ยวเราไปหาอาหารนะกัดไหม โอ้สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี เฮ้ยสวัสดีสวัสดีน้องน้อย ไปเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวให้เอาหมูมาให้กินนะเดี๋ยวเราทำหมูกันนะ ไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มานี่มานี่โอ้โอเคดมดมดม โอเค เรามาเจอน้องหมาสุดน่ารักแล้วครับทุกคน โอเคได้ลานละต่อไปกางเต็นท์กัน โอเค และเต็นท์เราก็กางเสร็จเรียบร้อยครับผม ดูวิวหน้าเต็นท์เรา โอ้โห โคตรสวยเลย วิวมันสวยจริงๆ โอ้ดูดิ สุดยอดอ่ะ โอ้ย โห ที่นี่ห้วยหมีนะครับ สวยจริง ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก นี้เต็นท์เรานะครับ ก็นอนตรงนี้ค่ากางเต็นท์ก็คนละร้อยห้าสิบบาทนะครับ กางในซุ้มได้เลย วันนี้เราจะทำอะไรกินกันครับไมลาดา
สักบ้องไหมฮะกินอะไรดี
สักบ้อง จะได้กินอะไรอร่อยอร่อย อ่ะเพียริคุ หลับแล้วเหรอ
เข้าทาง
รีวิว
กินข้าวเหนียวไป
รีวิวบ้านพักหน่อย
อันนี้
อันนี้เต็นท์ของอะไรครับเนี่ย
โฮมสเตย์ของอ่าเนเจอร์ไฮ
เนเจอร์ไฮ
โอ้โห เต็นท์ของเนเจอร์ไฮนะครับ
เต็นท์จะบอกว่าเต็นท์นอนได้สี่ห้าคนอ่ะ
นอน <laughs> นอนสบาย
แต่ว่าเรานอน
เฮ้ยอันนี้หมอน
หมอนไอ้สูบลมสูบลม
หมอนอะไรอะ ไหน
หมอนหมอนข้าง
หมอนข้างสูบลม
โอ้
ฉันติดหมอนข้าง
โหย คืนนี้โยกได้ครับ ไม่ต้องมีเสียง เนี่ยเขาเรียกนั่งโง่ๆอ่ะ นี่มีอยู่จริง นั่งโง่ๆดูวิว นั่งกินขนม ไม่มีอะไรทำละ รอทำกับข้าวตอนเย็นก็กินข้าว และเมนูแรกของเราก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ไส้กรอกย่าง อ่าเดี๋ยวเรามาชิมไส้กรอกย่างก่อนนะครับ อร่อยไหม
ใช่
อร่อย
นี่ เมนูแคมป์ก็จะประมาณนี้แหละ แบบทำอะไรกินมันก็อร่อย
ง่าย
หืม อยากรู้อยู่ดาวอังคารเลยอ่ะ
แสงออกปากอ่ะ
อืม อืม อร่อยเฉย อืม ครับ อืมโคตรฟิน โอเคเดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปครับ เราจะทำอะไร อืม อ่าเดี๋ยวเราทำเตรียมตัวทำกับข้าวกัน
มาม่าแห้งรวมมิตร
เรามีหมู เราจะทำเมนูผัดกะเพราหมู อ่าใส่ลงไปก่อนนะ แต่เราไม่มีมีดสับ เราก็เลยต้องทำอย่างนี้ ตัดไปก่อน เดี๋ยวก็ได้เป็น วิธีชาวแคมป์ ตำพริก เตรียมผัดกะเพรา เราไม่มีครก นี่แหละเราต้องใช้อย่างนี้แหละ ดีนะมีค้อนอะ โอเคเลย ได้ได้เลย สามสองหนึ่งโอเควันนี้เรามาทำผัดกะเพราครับผม นี่โอ้ย สำเร็จไหมเนาะ นี่ใส่น้ำมันไปแค่นี้พอ
กระทะมันเอียง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตีลังกา
เอออ๋อมันเป็นอย่างนี้
ไงพี่ก๊อฟเขาวางถูกแล้ว จะเอียงเพราะมึงนี่แหละ
ทำ
<laughs>
ต้องโชว์ โอ้โห แค่พริกก็เต็มกระทะแล้วค่ะ
อือหือมันต้องอย่างไง
ระวังข้อเท้าพี่
เห็นอะไร
พลิก
โอ้ยตกใจ
เชฟก๊อฟ
อือหือเป็นไง นี่ผัดกะเพราลอยฟ้าครับดูดูวิวดูวิว
วิวส่งวิว
อือหือเป็นไง
อ่า
เริ่มหอมยังเริ่มหอมยัง
เหลือจะตามแบบ
เอ้ยอร่อยแน่ถ้างั้นอ่ะ อ๋อ มา โอ้ย อะโตยอะโตย
อร่อยไม่อร่อยดูเสียงจามนะครับ
อ่ะ
อันนี้ไม่ได้แกล้ง
เดี๋ยว ยากอยู่ใช้หม้อสักก็ดีแล้ว
ใส่น้ำนิดนึง
ยัง
ยังไม่แห้ง
ไฟแดงไว้นะ
อร่อยแน่อร่อยแน่อย่างเงี้ย
อ๋อ
โอเค ใส่ซอสลงไปนะครับ ซีอิ๊วขาวเหรอ
ขอบพอ
มีแค่นี้ ถ้ามีแค่นี้ใส่เยอะ
ใส่เยอะ
ๆซอสหอยนะครับ นี่ อือใส่ลงไป มือหนักไปนะ มือหนักไปนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเค็มได้ ตัวดีเราไม่ใส่เยอะ เราใส่แค่นี้
ผู้รสดี
นี่
น้ำตา
ที่อร่อย
ชูรส
ผงนัว
เฮ้ย
นี่
พี่ใส่ชูรสขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยใส่หน่อยเดียว อืม นี่แหละ จะอร่อยก็ตรงนี้เพียว
อืม
<laughs> เพียวเลยขุตกใจเราใส่ชูรสนะ
เฮ้ยผมไม่เคยใส่
อืมนี่แหละ อ๋อ
มีแต่รสดี
มันก็เลยดูเยอะ ที่จริงมันแค่นับก้อนได้เลยมั้งน่ะสามแสนสามล้านสี่พันห้าสิบหกก้อนชูรส น้ำปลาน้ำปลาไหม
เองเป็นคนตัวมา
มันเค็มแล้วก็พอแล้ว เป็นไงผัดกะเพราแบบวิวสิบแปดล้าน เดี๋ยวชิมก่อนนะ อื้อหือ น้ำปลาไม่ต้อง
กำลังดี
อร่อย
น้ำตาลพี่ไม่ใส่ไง
ถ้าใส่น้ำตาลนี่คือเพียวชอบเลย มีไหม
ไม่มี
ไม่มีเรามีแค่นี้
มี
มีเหรอ โอเคและกะเพราเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวใส่กะเพราก่อน นี่ใส่ลงกะเพราเข้าไปเยอะๆนี่ อุ้ยน่ากินนะล่ะ
อื ม ข้าวสวยร้อนๆนะครับ
อือหือ ดูดูเพียวเอาข้าวมารอแล้วจุน นะดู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 ข้าวเพียวนะครับอือหือ
ครับ โอ้ยรอแล้วครับ
โอ้ เอาเอาเอาจัดไป
ไหนไหนไหน อย่าใส่มือผมนะพี่เดี๋ยวมือร้อน
อ่าให้ชิมก่อนชิมก่อน
มาช้อน
อืม
นี่เดี๋ยวเราจะชมชิมของ
มา
เชฟก๊อฟครับ
โอ้โหวิวสุดยอดเลยอ่ะ
นี่นะครับ เน้นๆเรียกว่าเมนู
อ่ะ
นอกบ้านกะเพรา
กะเพรา กะเพราแห่ง
ลอยฟ้า
อ่า
หากินยากนะครับ
กะเพราแห่งห้วยหมีนะครับ
ลองครับ
อืม โอ้ดูดิมีแสงส่องปัง
กินกะเพราแล้วอยากจะกระโดดไปเลยอ่ะ
โอ้โห
มันอร่อยเกิน
โอเคสำเร็จแล้วกะเพราเรา อ่า นี่ เมนูต่อไปนะครับ
ไข่เจียว
นี่เอาไข่ลงไปก่อน นี่สอง
แพ้ได้
นี่ บ้านเขาไม่กินชูรสเยอะ ใส่รสดีแทนแล้วกัน
กินได้
อันนี้อะไรฝาเขียวหรืออะไร
เออ
อืม
อืมเสียงตีไข่ก็อร่อยแล้วอ่ะ
เป็นไงดู skill การตีไข่ก็น่าจะรู้ละ
ภาพนิ่งตีไข่ครับภาพนิ่งตีไข่
ดูมือเด็แบบยิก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 เลยแบบ
<laughs> ไหว
ข้อมือแบบ
<laughs> เราซ้อมข้อมือมาดีแล้วอืม
ใช้บ่อย
โอเค เทน้ำมันลงไป เอายัง เอาแล้วนะ
ฟูแน่ครับ
นี่ นี่เป็นไง
นี่ถ้าเกิดมีหอยนี่ได้รู้เรื่องเลยพี่
ไข่เจียวครับไข่เจียว อืม เอาละทีนี้จะกลับยังไง
ก็กำลังดีอ่ะ
<laughs> ไม่แล้วครับ
พลิกเลย
ได้เลยพี่ก็ไปตัดเอา
ตอนนี้ไข่ไหม้ ต้องโยนปะฟึบเงี้ย
เนี่ย กระชากกลับ
<laughs>
จะกระเด็น
พลิกเลย
อืม แล้วมันมันไม่ไปทั่วนะ นี่แหละครับไข่เจียว
ไม่เลย
ไข่คน
ไม่ต้องต้อง
มันก็ติดกัน กินอยู่หอมเนี่ยนะเพียนะอืม
พอไอเอาผ้านั้นออกแล้ววิวข้างหลัง
ไหน โอ้โห วิวก็สวย พอยังพอยังสุกยังจะไหม ยัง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  โอเค เรียบร้อยไข่เจียวของเรานะครับผมนี่ เราก็จะมารอกินกัน กินกันเลยชุบ โอ้ย เหลืองกรอบเหลืองกรอบ โอเค ไข่เจียวห้วยหมีอ่า
ชื่อไข่เจียว
และขณะนี้เวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับ นี่เต็นท์เราอยู่ตรงนี้ดู ดูวิวดูวิว สุดยอดเลยอ่ะ สวยมาก โอ้โห ภูเขานี่แบบโอ้โหเป็น layer อย่างกับภาพวาด โอ้โห นี่แดด แดดเริ่มหมดแล้วนะเนี่ย อันนี้เป็นร่มละ ตรงที่เรานอน ตรงนู้นยังแดดอยู่ เพราะว่าภูเขาลูกนี้บังละ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเต็นท์เรา เตรียมรับประทานอาหารเย็นละ นี่ทุกคนกำลังเคลียร์โทรศัพท์อยู่นะครับ
สวัสดีครับ มากินข้าวกัน
กับข้าวพร้อมละ ไปเรากินข้าวกันดีกว่า ข้าวกะเพรานะครับทุกคน อือ อืม เราเผ็ดมากๆเรามีไข่เจียว อืมเผ็ดจริง อืมกินกับไข่เจียวนะ อร่อยเลย อืม บรรยากาศมันดีด้วยแหละมันเลยแบบอร่อย
เปลี่ยนที่กินข้าว
อืม
เป็นอะไรที่มีความสุขนะครับการกินข้าวมื้อนี้
อืม
ทุกที่เราจะกินอยู่ที่บ้าน อยู่เดิมๆทีนี้เรามาเจออะไรใหม่ๆทำให้แบบฮีทมากเลยครับ
อืม อืม
อะไรนะ
ซึ้ง
ฮีท
ฮิต
ฮีทใจไง
ฮิว
อะไร
หัว
ไม่มีใครตบมุกให้กูเลย
พูดมาต้องยาวนะครับ
อุตส่าห์อุตส่าห์ผิดตั้งนานนะพี่นะ
พูดมาต้องยาวไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้
ความหมายไม่ได้อะไรเลย
เราก็คิดว่าถูกแล้ว
เราเล่นมุกไปเถอะนะเรารู้
อ๋อรู้ใช่ไหมโอเค
แต่ว่าเราเล่นมุกไง ฮีใจจะจำไว้ อืม อร่อย
สเวฟแต่ไอเวฟน่าจะมีอยู่
ฮัลโหลครับพี่ โหทุกคน วันนี้เรามาเจอตัวอะไรเนี่ย แล้วเชือกกระโดดใส่กูละ
อะไร
โอ้
นี่
ตัวอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อ๋อไอ้นี่
ตัวอะไรอะ มีใครรู้จักไหม เนี่ยเป็นเหมือนไม้เลยอะ
อ๋อ อุ้ยมีห้าครบด้วยเอาไอ้นี่
อะไรอะ
เออเป็นตั๊กแตนไม้
โอ้ ตั๊กแตนไม้เหรอ
เอาเอาไม้มาดิ
เฮ้ย เยอะจังห่างเลย
เออมันทิ่มไอ้ตัวนี้มันทิ่มได้ ไอ้ตัวนี้มันทิ่มได้
เดี๋ยวตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าเกี่ยวกระโดดนะบ้าไปไหนละโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทุกคน ตัวอะไรไม่รู้ โอ้
โอ้ my god
อรุณสวัสดิ์ เช้าวันที่ยี่สิบสี่เดือนพฤศจิกายนนะครับ หกสิบแปดนะครับ วันนี้อยู่ที่ห้วยหมีนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู
พี่ลงมาข้างล่างไหม
ทะเลหมอกอีกแล้ว แทนแทน อู้ นี
อุ้ยระวัง่มันแทะขา
ทะเลหมอก แน่นตึ๊บเลย บรรยากาศตรงนี้ไม่มีนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร
อ๋อจะนึกออกแล้ว ตรงเมื่อคืนที่เรานอนอ่ะบนสปันอ่ะมันจะเห็น มันอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่ตรงนู้นแน่นเลย สวัสดียามเช้า อุ้ยเมฆหมอก ปกคลุมแบบนิ่งเลย สายซ้อนเราเตรียมตัวเก็บเต็นท์นะครับ วันนี้เราจะไปแพร่ครับ เราจะไปดูภูเขาเทเลทอบบี้ เก็บเต็นท์เสร็จละ นี่รถเพื่อนเรา เก็บเสร็จยัง เตรียมตัวแล้วนะครับ นี่ ส่วนเราก็ ไป อาบน้ำ เตรียมตัว เดินทางต่อ วันนี้ไปกางเต็นท์ที่แพร่ เฮ้ไปอาบน้ำกัน มาเพื่อนๆ เดี๋ยวอาบน้ำกัน วิวร้อยล้าน เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ทำใจไม่ได้วะ เอานะ อาบน้ำวิวร้อยล้านที่ห้วยหมี อาบน้ำวิวโคตรดี น้ำเย็นมาก แต่ก็ไม่เย็นเท่าไหร่ พอ จบ นี่นะครับรถสกี เราถ่ายรูปกันจ้า